โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรามาฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับความอ้วนบ้างนะคะ ในหัวข้อชวนคิดวันนี้ก็คือน้ำหนักตัวค่ะ น้ำหนักตัวกับความอ้วนเกี่ยวข้องกันไหมหนอ ในบทความนี้เขาได้กล่าวถึงว่าเมื่อน้ำหนักตัวไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่การมีน้ำหนักเพื่อสุขภาพต่างหากที่สำคัญกว่านะคะ เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะหลายครั้งเคยสังเกตไหมคะ เมื่อเราออกไปนอกบ้าน ไปเดินห้าง ไปตลาด ถ้าเราสังเกตเรามักจะพบเจอผู้หญิงที่มีลักษณะอวบอ้วน เยอะกว่าผู้หญิงที่มีลักษณะผอม ใช่ไหมคะ ในทางการแพทย์จะเรียกกลุ่มที่มีลักษณะแบบนี้ว่า ผู้มีภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนค่ะ โดยประเมินจากค่าดัชนีมวลกายหรือเรียกว่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ข้อมูลจากการสำรวจสุขภาพประชาชนไทย โดยการตรวจร่างกาย ที่สำรวจเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด ครั้งที่ ห้า นะคะ ประชากรที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป พบว่า สองในห้า ของหญิงไทยอยู่ในเกณฑ์อ้วน หรือประมาณร้อยละสี่สิบสอง การแบ่งว่าอ้วนหรือไม่ค่า บี เอ็ม ไอ จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ก็แสดงว่าอ้วนค่ะ ส่วนภาวะอ้วนลงพุงอยู่ที่ประมาณร้อยละห้าสิบเอ็ดนะคะ คำว่าอ้วนลงพุงก็คือมีความยาวเส้นรอบเอวมากกว่า แปดสิบ เซนติเมตร เฉพาะในผู้หญิงนะคะ ซึ่งความที่เรียกว่าความฉุกของภาวะอ้วนและอ้วนลงพุงนั้นจะพบในหญิงที่อยู่ในเขตเทศบาลและภาคกลางมากกว่าที่อื่นนะคะ การมีภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนนั้นเป็นปัจจัยเสี่ยงที่นำไปสู่การเป็นโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี ก็เป็นพวกโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเส้นเลือด โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคมะเร็งได้ข้อมูลจากรายงานภาระโรคและการบาดเจ็บของประชากรปี สองห้าห้าเจ็ด พบว่า สาม อันดับแรกของสาเหตุการตายของหญิงไทย มาจากโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี โดยมีการตายจากโรคหลอดเลือดสมองมากที่สุด ร้อยละ สิบสี่จุดหก รองลงมาคือเบาหวาน ร้อยละแปด และหัวใจขาดเลือดร้อยละแปด ภาวะอ้วนยังส่งผลให้ปีสุขภาวะลดลงจากการเกิดโรคที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี ซึ่งมีผลต่อคุณภาพชีวิตและความสูญเสียทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายทางสุขภาพและการสูญเสียสุขภาวะจากภาวะพิการและการตายก่อนวัยอันควรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่เรากล่าวมาก็จะเป็นในกลุ่มของผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ แต่ก็ยังมีกลุ่มย่อยในผู้หญิงอีกกลุ่มที่น่าเป็นกังวลเช่นกันค่ะ ก็คือกลุ่มหญิงรักหญิงและผู้หญิงรักสองเพศ ที่เราเรียกว่าเลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลค่ะ ที่จะมีภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนนะคะ มากกว่ากลุ่มหญิงรักต่างเพศ แม้จะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนหรือข้อมูลจากของประเทศไทย แต่จากการศึกษาของประเทศอังกฤษนะคะ โดยดอกเตอร์เซลเลนและคณะ ที่เผยใน Journal of Public Health เมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับอัตลักษณ์และวิถีทางเพศที่สัมพันธ์กับดัชนีมวลกายที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ในกลุ่มตัวอย่างจำนวน เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คนนะคะ จากการรวบรวมข้อมูล จากการสำรวจสุขภาพแห่งชาติทั้งสิ้น สิบสอง ชุดข้อมูล ย้อนหลังไปในปี สองพันแปด ค่ะ นับตั้งแต่เริ่มมีการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเพศวิถี อัตลักษณ์ทางเพศ ในการสำรวจด้านสุขภาพจนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จากการสำรวจนี้เขาก็พบว่าเลสเบี้ยนและไบเซ็กชวล ก็คือกลุ่มหญิงรักหญิงและผู้หญิงรักสองเพศ จะมีความเสี่ยงสูงที่จะมีน้ำหนักตัวเกินและเป็นโรคอ้วน เมื่อเทียบกับกลุ่มหญิงรักต่างเพศนะคะ และยังพบอีกว่า กลุ่มนี้มีระดับความพึงพอใจในร่างกายของตัวเองมากกว่า และปฏิเสธมาตรฐานความแตกต่างของขนาดร่างกาย รวมถึงมีการรับรู้ตนเองว่ามีสุขภาพดีหรือน้ำหนักน้อย ในขณะที่มีภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนนะคะ แม้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนและแน่ชัดว่าเพราะอะไร เลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลถึงอ้วนกว่า และจำเป็นต้องมีการศึกษาอีกมากนะคะ แต่จากงานวิจัยก็ได้บอกว่ากลไกความเป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือภาวะความเครียดทางอารมณ์จากสภาพสังคมที่กลุ่มเลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลต้องเผชิญหน้า เช่น ความบอบช้ำทางจิตใจจากการตกเป็นเหยื่อทางเพศ ความรุนแรง การถูกล่วงละเมิด และการถูกปฏิเสธจากครอบครัวและเพื่อน สิ่งเหล่านี้ค่ะ ได้ส่งผลต่อพฤติกรรมทางสุขภาพ อย่างการบริโภคอาหาร การมีกิจกรรมทางกาย การดื่มแอลกอฮอล์ และนี่ยังเป็นตัวบ่งชี้ถึงการมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของภาวะสุขภาพ อย่างโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และหลอดเลือดค่ะ ความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ เป็นการพิจารณาถึงความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ ในนโยบายสาธารณสุขเป็นสำคัญนะคะ และความสำคัญของการพัฒนา intervention ที่เหมาะสมเพื่อจัดการกับความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ และรวมถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายเพื่อสนับสนุนให้แน่ใจว่ามีการพัฒนาและดำเนินการตามมาตรฐานของการดูแลสำหรับกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศเหล่านี้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีการศึกษาทดลองที่เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนสุขภาพในกลุ่มเลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ โดยดอกเตอร์แม็กรอนและคณะ ในกลุ่มหญิงเลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ระยะเวลา สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์ค่ะ กิจกรรมที่ดำเนินการก็จะมีการประชุมเป็นรายสัปดาห์ การให้ความรู้เกี่ยวกับด้านโภชนาการ เพื่อระบุความแตกต่างระหว่างความหิวจริง และการรับประทานอาหารที่มีความเครียด และการมีกิจกรรมทางกาย รวมถึงยังให้ผู้เข้าร่วมมีอิสระในการกำหนดเป้าหมายของตนเอง ผู้วิจัยบอกว่ากลุ่มของพวกเขาต้องการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ใช่การลดน้ำหนัก กิจกรรมเหล่านี้จัดขึ้นในพื้นที่เครือข่ายของชุมชนเลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลนะคะ ผลการวิจัยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ผู้เข้าร่วมกว่าร้อยละเก้าสิบห้าบรรลุเป้าหมายด้านสุขภาพอย่างน้อยหนึ่งข้อจากทั้งหมดเก้าข้อ อันได้แก่การกินผักผลไม้มากขึ้น การลดเครื่องดื่มที่มีความหวาน การเพิ่มเวลาการมีกิจกรรมทางกาย การลดระดับในหมวดหมู่ของกิจกรรมทางกาย การมีคุณภาพชีวิตด้านร่างกายที่ดีขึ้น และด้านจิตใจที่ดีขึ้น การลดน้ำหนัก และการลดความยาวเส้นรอบเอวค่ะ และเกินครึ่งที่บรรลุได้มากกว่า สาม ข้อขึ้นไปจาก เก้า ข้อนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมที่อยู่ในกลุ่มการใช้เครื่องนับก้าวและกลุ่มฝึกสติจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มเวลาการมีกิจกรรมทางกายทั้งหมดมากกว่าผู้ที่อยู่ในกลุ่มเล่นยิม แม้การทดลองนี้ผู้วิจัยจะบอกว่าจำนวนผู้ลดน้ำหนักไม่ได้สูงนัก มีเพียงประมาณ หนึ่งในสาม ที่ลดได้นะคะ ซึ่งก็ประมาณ ห้า ปอนด์ หรือคิดประมาณ สองจุดสองเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ยังคงน้ำหนักเท่าเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ก็คือผู้เข้าร่วมทดลองเขารายงานว่าพวกเขารู้สึกดีขึ้นในภาพรวมนะคะ รวมถึงการสร้างชุมชน ขึ้นมาด้วย จากที่กล่าวมาทั้งหมดของงานวิจัยนี้ ในการทำงานด้านสาธารณสุขทั้งในระดับประเทศและระดับท้องถิ่น โดยเฉพาะเรื่องของภาวะอ้วนของประชากรนะคะ รวมถึงการออกนโยบายด้านสาธารณสุข จำเป็นต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างเพศ ไม่เฉพาะเพศชายกับหญิงนะคะ แต่รวมถึงกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย พิจารณาการผลลัพธ์ทางสุขภาพ และความต้องการในการดูแลเฉพาะของแต่ละกลุ่มเพศ รวมถึงการเข้าถึงได้มากขึ้นด้วยนะคะ และสุดท้ายของงานวิจัยนี้ เขาอยากจะเน้นย้ำกับผู้หญิงทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง เป็นเลสเบี้ยน หรือไบเซ็กชวล หรือเป็นใครก็ตามนะคะ อยากให้ทุกคนมั่นใจ และมี Active Lifestyle ด้วยรูปแบบใดก็ได้ ที่เข้ากับวิถีชีวิตของเรา เพื่อที่จะได้มีสุขภาวะที่ดีในแบบฉบับของตัวเองนะคะ เสมือนการเสริมวัคซีนด้านสุขภาพให้กับร่างกาย เพราะความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง และการมีน้ำหนักเพื่อสุขภาพสำคัญกับเรามากนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำหนักตัวในภาวะปัจจุบัน หรือภาวะอ้วนลงพุงเกิดขึ้น ทั้งหญิงและชายในประเทศไทยก็มีสูงมากเลยนะคะ รวมถึงโรคที่เป็นในกลุ่มของโรค เอ็น ซี ดี ก็มีเยอะมาก การดูแลสุขภาพตัวเอง การออกกำลังกายด้วยเก้าข้อที่เขาได้บอกไปนะคะ ก็มีการกินผักผลไม้ให้มากขึ้น การลดเครื่องดื่มที่มีความหวาน การเพิ่มเวลาการมีกิจกรรมทางกาย การระดับในหมวดหมู่ของกิจกรรมทางกาย การมีคุณภาพชีวิตด้านร่างกายที่ดีขึ้น และด้านจิตใจที่ดีขึ้น การลดน้ำหนัก และการลดความยาวเส้นรอบเอวค่ะ เหล่านี้ถ้าเราทำได้สักสามข้อขึ้นไป ก็จะส่งผลดีกับตัวเราไม่น้อยนะคะ แต่ถ้าใครทำได้มากกว่านี้ก็สนับสนุนนะคะ หวังว่าพวกเราจะมาสนับสนุนดูแลสุขภาพของตัวเราเองจากเก้าข้อนี้ เราค่อยๆเริ่มทำทีละข้อก็ได้นะคะ และจะขยับเป็นสามข้อขึ้นไป สี่ข้อหรือมากกว่านี้ได้ ก็จะเป็นการดีกับชีวิตของเราและสุขภาพของเราด้วยนะคะ หวังว่าความรู้ที่มาฝากกันในวันนี้ จะทำให้เราตระหนักถึงภาวะของความอ้วน การอ้วนลงพุง เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง ทั้งในวันนี้และในวันหน้าวันในอนาคต ที่จะเป็นวันที่ดีๆของพวกเราทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ